ในคลิปนี้นะคะนาก็จะมาแนะนำวิธีฝากเงินแล้วก็ถอนเงินกับทาง XM ว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง แล้วก็นาจะมาสอนเพื่อนๆรับโบนัสเงินฝาก 100% กับทาง XM ด้วยค่ะ เผื่อเพื่อนๆมือใหม่ที่มีทุนไม่เยอะ หรือยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น ยังไม่พร้อมที่จะใช้เงินเยอะๆในการเทรดก็จะได้ใช้โบนัสเงินฝากที่ทาง XM มีให้ไปฝึกฝน หรือเพิ่มโอกาสทำกำไรในการเทรดของเพื่อนๆได้ ส่วนเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ที่ยังไม่รู้อะไรเลย ก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะนาจะสอนแบบละเอียดทุกขั้นตอนเลย มือใหม่เพิ่งเริ่มต้นก็ทำตามได้ในคลิปนี้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมเรียนรู้แล้วเดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะเพื่อนๆต้องมีบัญชีแล้วก็แอปของทาง XM ก่อน ก็สามารถสมัครเปิดบัญชีเทรดกับทาง XM ได้ที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆจะไปดูคลิปสอนสมัครและยืนยันตัวตนที่นาได้ทำไว้ก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ จะได้ง่ายแล้วก็ทำได้ถูกต้อง เพราะนาทำคลิปแบบละเอียดทุกขั้นตอนเลย เสร็จแล้วเพื่อนๆค่อยกลับมาดูคลิปนี้อีกทีหนึ่งก็ได้ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่มีบัญชีแล้วก็แอปของทาง XM อยู่แล้ว ก็ทำตามขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ วิธีฝากเงินและรับโบนัสเงินฝากของทาง XM ก็ทำได้ง่าย ๆเลยค่ะ แค่เพื่อนๆไม่เคยรับโบนัสเงินฝากกับทาง XM มาก่อน ก็สามารถรับโบนัสเงินฝากตรงนี้ได้เลย แต่บัญชีเทรดที่สามารถรับโบนัสเงินฝากตรงนี้ได้ จะต้องเป็นบัญชีประเภท Standard เท่านั้นนะคะ เรื่องประเภทบัญชีไว้นาอธิบายเพิ่มเติมให้อีกทีนะ เดี๋ยวเรามาสร้างบัญชีเทรดกันเลย จะได้รับโบนัสเงินฝาก 100% ไปใช้เทรดกัน ก็ให้เพื่อนๆเปิดแอป XM ขึ้นมา ใครที่ยังไม่มีนะคะ ก็เข้าไปติดตั้งที่ App Store หรือ Play Store ได้เลยนะ ติดตั้งเสร็จก็ให้เข้าระบบด้วยอีเมล แล้วก็รหัสผ่านที่เพื่อนๆสมัครบัญชี XM ไว้ตอนแรกได้เลย โอเค พอเพื่อนๆได้แอปหน้าตาแบบนี้มานะคะ ก็ให้เพื่อนๆกดไปที่ซ้ายมือด้านบนตรงนี้ค่ะ ก็จะขึ้นหน้าบัญชีเทรดของเราแบบนี้ จะมีบัญชีเทรดที่เราสร้างไว้ทั้งหมดเลย คือ 1 บัญชี XM ของเราจะสร้างบัญชีเทรดเพิ่มได้หลายบัญชีค่ะ เดี๋ยวเรามาสร้างบัญชี Standard เพิ่มเพื่อรับโบนัสเงินฝากกัน กดไปที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ค่ะ แล้วเลือกบัญชีจริงได้เลย หน้านี้เลือกเวอร์ชัน MetaTrader ที่เราจะใช้ แนะนำให้เลือกเป็น MT5 นะคะ จะเป็นเวอร์ชันปัจจุบันกว่า เสร็จแล้วกดดำเนินการต่อได้เลยค่ะ หน้านี้เลือกประเภทบัญชีที่เราต้องการสร้างค่ะ ก็จะนิยมอยู่ 2 แบบ ก็คือบัญชีประเภท Standard อันแรก กับบัญชี Ultra Low Standard อันนี้ ข้อดีของบัญชี Ultra Low Standard ก็จะมีค่า spread ที่ต่ำกว่า ซึ่งค่า spread ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็เหมือนกับค่าธรรมเนียมที่เราเข้าออเดอร์แต่ละครั้ง การมี spread ที่ต่ำกว่า ก็จะทำให้เราได้เปรียบในจังหวะที่เราเข้าออเดอร์ แต่บัญชี Ultra Low Standard จะไม่สามารถรับโบนัสเงินฝากกับทาง XM ได้ค่ะ เพราะงั้นถ้าเพื่อนๆต้องการใช้โบนัสเงินฝาก หรือเพื่อนๆมือใหม่ก็เลือกใช้แบบ Standard ได้เลย เสร็จแล้วก็กดดำเนินการต่อค่ะ ในหน้านี้ให้เพื่อนๆตั้งค่าตามนี้ได้เลย Leverage เลือกเป็น 1,000 ต่อ 1 สกุลเงินเลือกเป็น USD หรือดอลลาร์สหรัฐ บัญชีตรงนี้จะตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราตั้งก็จะจำง่ายกว่าค่ะ ดาก็จะตั้งเป็น Standard Bonus ละกันค่ะ เสร็จแล้วสิ่งสำคัญตรงนี้ห้ามลืมนะคะ รหัสพันธมิตรให้เพื่อนๆกดที่คำว่าป้อนที่นี่สีน้ำเงินตรงนี้ แล้วพิมพ์รหัส V9KJH แบบนี้นะคะ V9KJH อย่าลืมใส่เพื่อเป็นการสนับสนุนดาด้วยนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ก็ติ๊กยอมรับเงื่อนไขตรงนี้ แล้วกดดำเนินการต่อได้เลยค่ะ หน้านี้ก็ตั้งรหัสผ่านสำหรับบัญชีเทรดนี้ จะใช้เป็นรหัสเดียวกันกับตอนสมัครบัญชี XM ตอนแรกก็ได้นะคะ หรือจะตั้งใหม่ก็ได้ ที่สำคัญต้องจำรหัสให้ได้ด้วยนะคะ ก็อ่านรายละเอียดด้วยว่าต้องใส่อะไรบ้าง ถ้าถูกต้องนะคะ จะติ๊กถูกทั้งหมดแบบนี้นะ ก็กดที่ปุ่มเสร็จแล้วได้เลย ทาง XM ก็จะทำการเปิดบัญชีเทรดเพิ่มให้เรา โอเค พอขึ้นแบบนี้นะคะ ก็กดเช็คที่ซ้ายมือบนตรงนี้ค่ะ ก็จะมีบัญชีเทรดที่เราสร้างเพิ่มขึ้นมา ของดาก็จะเป็นบัญชี Standard Bonus ตรงนี้นะ เพื่อนๆตั้งเป็นชื่ออะไรก็เลือกเข้าไปได้เลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คดูว่ายังมีโบนัสให้เรารับได้ไหม กดปิดทีนึงค่ะ กดไปที่เมนูเพิ่มเติมค่ะ เลือกโบนัส ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่ายังมีโบนัสเงินฝากอยู่ ถ้าของใครที่เคยรับมาแล้วก็จะมีข้อมูลขึ้นแบบนี้ ของดาเคยรับมาแล้ว 100 ดอลลาร์ ก็จะรับเพิ่มได้อีก 400 ดอลลาร์ในส่วนของโบนัสเงินฝาก 100% เพราะรับสูงสุดได้ 500 ดอลลาร์ แต่เรายังมีโบนัสเงินฝาก 50% ที่เรายังสามารถรับต่อเนื่องได้อีก 2,000 ดอลลาร์ แล้วก็โบนัสเงินฝาก 20% อีก 8,000 ดอลลาร์โบนัสตรงนี้ เราไม่จำเป็นต้องฝากครั้งเดียวเพื่อรับโบนัสก็ได้นะคะ ทยอยฝากเพื่อรับโบนัสก็ได้ทาง XM เขาก็จะคำนวณโบนัสตามยอดที่เราฝากตามเงื่อนไขของเขาค่ะสำหรับดาวมองว่าเป็นเรื่องดีมากๆที่ทาง XM มีโบนัสเงินฝากให้เราแบบนี้ อย่างน้อยๆโบนัสตรงนี้ก็ช่วยให้เรามีทุนเพิ่มขึ้นในการเทรดช่วยลดการใช้เงินจริงๆของเราได้ อย่างเพื่อนๆมือใหม่ที่ศึกษาเข้าใจมาระดับหนึ่งแล้วอยากฝากเงินจริงๆเข้าไปเทรดแต่ไม่อยากฝากเงินเข้าไปเยอะเพราะยังกล้าๆกลัวๆอยู่โบนัสเงินฝากตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยที่ดีให้กับเราได้แถมเงื่อนไขก็ง่ายมากแค่เพื่อนๆเปิดบัญชี Standard กับทาง XM แบบที่นาสอนไปแบบเมื่อกี้แล้วทำการฝากเงินเข้าบัญชีนั้นก็รับโบนัส 100% สูงสุด 500 เหรียญไปใช้เทรดทำกำไรได้เลยค่ะ แต่เพื่อนๆต้องไม่เคยรับโบนัสเงินฝากกับทาง XM มาก่อนนะคะ เคยรับโบนัสเต็มจำนวนมาก่อนแล้ว จะเปิดบัญชีใหม่เพื่อรับโบนัสอีกแบบนั้นไม่ได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวดาฝากเงินให้ดูเลย เพื่อนๆจะได้ทำเป็น กดไปที่เมนูเพิ่มเติมค่ะ เลื่อนลงไปด้านล่าง เลือกเมนูฝากเงินได้เลยค่ะ พอมาหน้านี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆเลือกบัญชีเทรดที่เพื่อนๆต้องการฝากเงินเข้าไป ดาก็จะเลือกเป็นบัญชี Standard โบนัสที่ดาสร้างไว้เมื่อกี้ กดปุ่มเลือกช่องทางการชำระเงิน แนะนำให้ใช้แบบ Mobile Banking นะคะ ที่สำคัญเลยคือเราฝากผ่านช่องทางไหน เวลาเราถอนทาง XM เขาก็จะถอนเข้าตามช่องทางที่เราฝาก เพราะฉะนั้นเพื่อนๆใช้บัญชีธนาคารไหนในการฝาก ตอนถอนก็ให้ถอนเข้าบัญชีธนาคารเดิม แล้วต้องเป็นบัญชีของเราเองเท่านั้นนะคะ ชื่อบัญชีธนาคารจะต้องตรงกับชื่อบัญชี XM ด้วย จะรวดเร็วที่สุดค่ะ และจะได้ไม่ติดปัญหาในการถอนนะคะ ก็เลือกธนาคารได้เลยแล้วก็ใส่ยอดเงินที่ต้องการฝากเข้าไปได้เลยค่ะ ใส่เป็นเงินบาทหรือดอลลาร์สหรัฐก็ได้นะคะ ฝากขั้นต่ำจะอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะ เดี๋ยวดาวฝากให้ดูสัก 100 เหรียญละกันค่ะ ก็ประมาณ 3,000 นิดๆค่ะ เรทปัจจุบัน เสร็จแล้วก็ติ๊กยอมรับเงื่อนไขทั้ง2ช่องแบบนี้ แล้วกดปุ่มฝากเงินได้เลย เขาก็จะให้เรารีเช็คข้อมูล ถ้าถูกต้องกดยืนยันได้เลยระบบก็จะสร้าง QR code สำหรับฝากเงินขึ้นแบบนี้ ก็ให้เราแคปหน้าจอแล้วเข้าไปสแกน QR code ผ่านแอปธนาคาร หรือ Mobile Banking ของเราได้เลยค่ะ ดาขออนุญาตสแกนก่อนละกัน ตรงนี้เป็นข้อมูลส่วนบุคคลจะไม่สามารถบันทึกภาพให้ดูได้นะคะ โอเค พอขึ้นแบบนี้ก็ฝากเงินเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายๆแค่นี้เลย กดไปที่บัญชีของฉันได้เลยเพื่อนๆจะเห็นว่าบัญชีของดามียอดรวมอยู่ที่ 200 ดอลลาร์ แต่ดาฝากเข้าไปจริงๆแค่ 100 ดอลลาร์เท่านั้น เดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดข้างในกัน กดที่ปุ่มจัดการตรงนี้ค่ะ เลือกข้อมูลบัญชี เพื่อนๆจะเห็นรายละเอียดทั้งหมดตรงนี้ ให้โฟกัสที่ยอดเงินคงเหลือกับเครดิตก่อนนะคะ ยอดเงินคงเหลืออันนี้จะเป็นเงินทุนจริงๆของเรา เราสามารถถอนออกเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ถ้าเราถอนทุนจริงๆของเราออก ยอดเครดิตหรือเงินโบนัสตรงนี้ก็จะหายไปด้วย หรือคำนวณใหม่ทุกครั้งตามที่เราถอน แล้วก็เงินโบนัสตรงนี้ไม่สามารถถอนได้นะคะ จะถอนได้แค่เงินทุนจริงๆของเรา เดี๋ยวนาทำการถอนให้เพื่อนๆดูด้วย แต่ก่อนจะถอนเงินให้ดูเดี๋ยวเรามาเชื่อมบัญชี XM ของเราเข้ากับแอป MT5 หรือ MetaTrader 5 กันก่อน ดาขอทำให้ดูเลยนะคะ เพื่อนๆมือใหม่จะได้ทำได้และทำเป็นด้วย แล้วก็เหตุผลที่ดาอยากทำให้ดูก็เพราะว่าดาจะกดออเดอร์ให้ดูด้วย เพื่อนๆจะได้เข้าใจและเห็นภาพเวลาที่เราเทรดจริง ยอดเงินในบัญชีจะถูกใช้งานยังไง จะได้เข้าใจหลักการทำงานของโบนัสเงินฝากด้วยนะคะ ก็ให้เข้าไปติดตั้งแอป MT5 กันก่อนเลยที่ Play Store หรือ App Store เหมือนเดิมค่ะ พอติดตั้งเสร็จก็เปิดแอป MT5 ขึ้นมาได้เลย เขาก็จะถามว่าต้องการให้ MT5 ส่งการแจ้งเตือนไหมกดอนุญาตไปก็ได้ค่ะ แล้วก็กดยอมรับเงื่อนไขไปได้เลย MT5 ก็จะถามว่าต้องการเปิดบัญชีทดลองไหม ตรงนี้กดปิดไปได้เลยนะคะ เพราะเดี๋ยวเราเอาบัญชีเทรดที่เราสร้างไว้เข้ามาเชื่อม กดปิดไปได้เลย โอเค ก็จะเด้งมาหน้าโบรกเกอร์แบบนี้ ให้เพื่อนๆพิมพ์คำว่า XM Global Limited โอเค ก็จะมี XM Global Limited ขึ้นมาแบบนี้ ก็เลือกได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็เอาข้อมูลบัญชีเทรดของเรามาใส่ ก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ ชื่อการลงชื่อเข้าใช้ หรือหมายเลข MT แล้วก็รหัสผ่านบัญชีเทรดที่เราสร้างไว้ แล้วจะเอาตรงไหนมาใส่ล่ะ ก็ให้เปิดบัญชี XM ของเราขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เลือกบัญชีเทรดที่เราต้องการเอามาเชื่อม ของดาก็จะเป็นอันนี้ กดปุ่มจัดการ เลือกข้อมูลบัญชี เพื่อนๆจะเห็นเซิร์ฟเวอร์กับหมายเลข MT ตรงนี้ ให้เพื่อนๆจำเลขเซิร์ฟเวอร์ของเพื่อนๆ เป็นเลขอะไร อย่างของดาก็จะเป็น MT5 4 ของเพื่อนๆเป็นเลขอะไรก็จำไว้นะคะ เสร็จแล้วให้กดปุ่มคัดลอกหมายเลข MT ตรงนี้ค่ะ กลับไปที่ MT5 แล้วเลือกเซิร์ฟเวอร์ให้ตรงกับของตัวเอง ของเพื่อนๆเป็นเลขอะไรก็เลือกได้เลย ส่วนของดาจะเป็น MT5 4 ดาก็จะเลือกไปแบบนี้ เสร็จแล้วก็กดชื่อการลงชื่อเข้าใช้ ใส่หมายเลข MT เข้าไป กดค้างไว้แล้ววางหมายเลข MT ที่เราคัดลอกไว้เข้าไปแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่รหัสผ่านที่เราตั้งไว้ตอนสร้างบัญชีเทรดเข้าไปในช่องนี้นะ เช็คให้ถูกต้องนะคะว่าหมายเลขเซิร์ฟเวอร์ หมายเลข MT แล้วก็รหัสผ่านตรงกันไหม เพราะเวลาที่เชื่อมต่อไม่ผ่าน หรือล้มเหลว ส่วนมากจะใส่ผิดค่ะ ถ้าถูกต้องแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยค่ะ พอขึ้นแบบนี้แสดงว่าเราเชื่อมต่อบัญชีเทรดเข้ากับ MT5 เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเนี่ยเราพาเพื่อนๆเพิ่มกราฟทองคำเข้ามาที่จอกัน จะได้ออกออเดอร์ให้ดูได้ ให้เพื่อนๆกดไปที่ราคา เพื่อนๆจะเจอสินทรัพย์เยอะแยะเลย เป็นสินทรัพย์ที่แอปเพิ่มไว้อัตโนมัตินะคะ ถ้าเราจะลบก็กดที่รูปดินสอค่ะ ติ๊กถูกอันที่ต้องการลบ หรือจะติ๊กทั้งหมดแบบนี้ แล้วกดถังขยะเพื่อลบได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเพิ่มกราฟทองคำกันค่ะ กดค้นหาคำว่า Gold G O L D โอเค กดบวกเพิ่ม Gold แบบนี้ กดย้อนกลับ กดที่ Gold แล้วเลือกที่กราฟแบบนี้ เพื่อนๆก็จะได้กราฟ Gold หรือกราฟทองคำขึ้นมาเรียบร้อย ดูสินทรัพย์ที่เปิดอยู่ตรงนี้นะคะ ของทาง XM กราฟทองคำจะใช้ชื่อว่า Gold ส่วนตัวเลข M1 ตรงนี้จะเป็น Time Frame หรือเวลาของแท่งเทียน 1 แท่งค่ะ ไว้เรื่องของการตั้งค่าแล้วก็การใช้งานของแอป MT5 ดาทำคลิปเพิ่มเติมให้อีกทีนะคะ ต่อไปก่อนจะกดเข้าออเดอร์เพื่อให้ดูการทำงานของโบนัส ดาขอถอนเงินให้เพื่อนๆดูก่อนเลยนะคะ ขอเหลือไว้แค่ 10 ดอลลาร์เท่านั้น เพื่อจำลองสถานการณ์ค่ะ เวลาที่เราจะถอนเงินจากบัญชีเทรดนะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอป XM ค่ะ กดที่เมนูเพิ่มเติม เลื่อนลงมาข้างล่าง เลือกเมนูถอนเงิน เลือกบัญชีที่ต้องการถอนเงิน กดปุ่มเลือกช่องทางการชำระเงิน เลือก Online Bank Transfer จะเป็นการถอนเข้าบัญชีธนาคารของเราค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ตอนฝากช่องทางไหน ก็ให้ถอนช่องทางนั้น ทั้งธนาคาร ชื่อบัญชี เลขบัญชี จะต้องเป็นบัญชีเดียวกับตอนฝาก และต้องเป็นข้อมูลของเราเท่านั้น จะได้ไม่ติดปัญหาเวลาถอนค่ะ ก็กรอกข้อมูลเข้าไปได้เลยค่ะ ของดาแอปจะบันทึกไว้ให้อยู่แล้ว ถ้าของเพื่อนๆขึ้นแบบดาแล้วต้องการแก้ไข ให้กดไปที่ตัวหนังสือสีน้ำเงิน ใต้เลขบัญชีที่เขียนว่าใช้บัญชี Online Bank Transfer อื่นได้เลยนะคะ เผื่อข้อมูลที่บันทึกไว้ผิดของดาถูกต้องแล้วก็ใส่จำนวนเงินที่ต้องการถอนไปได้เลย ถอนออก 90 ดอลลาร์นะคะ ยอดถอนขั้นต่ำจะอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ติ๊กยืนยันข้อมูล แล้วกดปุ่มร้องขอได้เลย พอขึ้นแบบนี้ก็เรียบร้อยค่ะ เราก็แค่รอให้ทาง XM ตรวจสอบคำร้องขอถอนเงินของเรา แล้วโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารให้เรา ก็รอรับอีเมลได้เลยกดที่ปุ่มเข้าใจแล้วได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เงินก็ออกจากบัญชีของดาเรียบร้อย ยอดรวมก็จะเหลือแค่ 20 ดอลลาร์ ระหว่างที่รอเงินเข้าเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลบัญชีกัน เลือกไปที่บัญชีของเรา กดปุ่มจัดการ เลือกข้อมูลบัญชี เพื่อนๆจะเห็นว่ายอดเงินคงเหลือที่เป็นทุนจริงๆ ตอนนี้เหลือแค่ 10 ดอลลาร์ เพราะนาถอนออกไปเมื่อกี้ 90 ดอลลาร์นั่นเอง แล้วก็ยอดเครดิตแล้วก็โบนัสเงินฝากก็จะมีการคำนวณใหม่ เหลือแค่ 10 ดอลลาร์ เพราะเราถอนทุนออก โบนัสเงินฝากก็เลยหายไปด้วย โอเค เดี๋ยวเราข้ามไปตอนเงินเข้าบัญชีเลยนะคะ ตอนนี้เงินก็เข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วค่ะ ดาถอนไปตอน 6:23 นาที เงินก็เข้าตอน 6:25 นาที ใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีเงินก็เข้าแล้วค่ะ ปกติถ้าไม่ติดปัญหาอะไรก็ใช้เวลาในการถอนไม่นานค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกดเข้าออเดอร์ใน MT5 กัน เพื่อนๆจะได้เห็นตัวเลขจริงในการเทรดจะได้เข้าใจการทำงานของโบนัสเงินฝากมากขึ้น ยอดเงินคงเหลือตอนนี้มี 10 ดอลลาร์นะคะ ใน MT5 ดูจากยอด balance ตรงนี้ แล้วก็มีโบนัสหรือเครดิตอีก 10 ดอลลาร์ รวมเป็น 20 ดอลลาร์ค่ะ เวลาที่เราเข้าออเดอร์นะคะเพื่อนๆ ยอดเงินตรงนี้ค่ะจะถูกใช้จากยอด balance หรือเงินทุนจริงๆของเราก่อน ถ้าเงินทุนจริงๆของเราหมด ระบบจะดึงยอดโบนัสมาใช้ต่อ เดี๋ยวนาจะกดออเดอร์ขาดทุนให้เงินทุนจริงๆหมดก่อน เพื่อให้เพื่อนๆเห็นตอนระบบใช้ยอดโบนัสเลยนะคะ ยอมขาดทุนให้ดูไปค่ะ <laughs> เวลาที่เราจะกดออเดอร์นะคะ ก็ให้กดไปที่กราฟ แล้วกดที่ปุ่มสี่เหลี่ยมสีแดงๆฟ้าๆด้านบนตรงนี้ ก็จะมีปุ่ม sell กับปุ่ม buy ขึ้นมาแบบนี้ ส่วนตัวเลข 0.01 ตรงกลางจะเป็นค่าหลอตที่เราจะใช้ออกออเดอร์ในแต่ละครั้ง พูดง่ายๆ ค่าหลอตก็คือค่าความเสี่ยงที่เรารับไหว ยิ่งเราใส่ตัวเลขหลอตเยอะๆ ก็ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงมากขึ้น เวลาขาดทุนก็จะขาดทุนเยอะขึ้น แต่เวลาได้กำไรก็จะได้กำไรเยอะขึ้นเช่นกัน เพื่อนๆมือใหม่ก็เริ่มจาก 0.01 หลอตก่อนก็ได้ค่ะ จะเป็นค่าหลอตที่ต่ำที่สุดที่สามารถออกได้ และเสี่ยงน้อยที่สุด เดี๋ยวนาจะกดขาดทุนให้ดูนะคะ ลองกด buy ก่อนก็ได้ค่ะ โอเค ถ้าของใครขึ้นแบบนี้นะคะ ให้กดเปิดตรงนี้ แล้วกดยอมรับเงื่อนไขด้านล่างแบบนี้ค่ะ เป็นการเปิดยอมรับการกดออเดอร์ในคลิกเดียว หรือ one click trading ค่ะ ลองกด buy นะคะ เสร็จแล้วไปดูที่เมนูการซื้อขายค่ะ เพื่อนๆก็จะเห็นตัวเลขที่กำลังวิ่งอยู่ เดี๋ยวนาจะปิดออเดอร์ตอนขาดทุนไป 1-2 ดอลลาร์ก่อนนะคะ เวลาจะปิดออเดอร์ก็กดไปที่จุด 3 จุดตรงนี้ พอจะปิดก็เลือกปิดสถานะทั้งหมดค่ะ แล้วรอดูนะคะ อ่ะโอเค เมื่อกี้นะปิดออเดอร์แบบขาดทุนไปทำให้ยอด balance หรือเงินทุนจริงๆของดาเหลือ 8.72 ดอลลาร์ ส่วนโบนัสยังเหลือ 10 ดอลลาร์เท่าเดิม ทำให้ยอดรวมหรือยอด Equity เหลือ 18.72 ดอลลาร์ เดี๋ยวกดขาดทุนต่อเลยนะคะ รอบนี้นะจะเพิ่มหลอดเพื่อให้ตัวเลขไวขึ้น กดไปที่กราฟค่ะ เพิ่มหลอดเป็น 0.02 รอบนี้ลองกด sell แล้วกันค่ะ เรียบร้อย ไปที่การซื้อขาย กดจุด 3 จุดรอปิดออเดอร์เหมือนเดิมค่ะ รอบนี้นะจะปล่อยให้ขาดทุนหมดเลยนะคะ เหลือแค่ยอดโบนัสเท่านั้น เรียบร้อยค่ะ ปิดออเดอร์ไปแล้ว เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้มียอด balance ติดลบอยู่ 0.98 ดอลลาร์ ซึ่งเกินยอดเงินทุนจริงๆของเราแล้ว ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าระบบดึงยอดเครดิตหรือโบนัสมาเป็นหลักประกันให้เราใช้เทรดต่อค่ะ เท่ากับว่าตอนนี้เงินทุนจริงๆของเราหมดแล้ว การเทรดครั้งต่อไปจะเป็นการใช้เครดิตโบนัสในการเทรดค่ะ ดูจากยอด Equity นะคะ เดี๋ยวนาจะลองกดให้ดูอีกทีนะ ว่าเราใช้ทุนหมดแล้วจะใช้โบนัสในการเทรดได้จริงไหม โอเคค่ะ เมื่อกี้นะใช้โบนัสในการกดออเดอร์ได้ แต่ปิดแบบขาดทุนไป ก็น่าจะช่วยเพื่อนๆเห็นภาพ และเข้าใจการทำงานของโบนัสเงินฝากที่ทาง XM มีให้นะคะสำหรับขั้นตอนฝากถอนเงินและรับโบนัสกับทาง XM ก็ทำได้ง่ายๆ เท่านี้เลยค่ะ ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดตรงไหนนะก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจการเทรดมากขึ้น และเป็นคลิปที่ช่วยพัฒนาความรู้เรื่องการเทรดของเพื่อนๆได้ เช่นเคยค่ะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่สนใจเริ่มต้นเทรดกับทาง XM ก็สามารถสมัครเปิดบัญชีเทรดผ่านลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่รหัสพันธมิตร V9KJH เพื่อเป็นการสนับสนุนกันด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมได้ย้ำเตือนกับเพื่อนๆเสมอว่าการเทรดมีความเสี่ยงสูง เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องศึกษาข้อมูลและพิจารณาให้ดีก่อนนำเงินจริงของเพื่อนๆมาเทรดด้วยนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ดาด้วยนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์ผ่านลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปนี้ หรือจะสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะคำถามไหนที่นาตอบได้นาก็จะตอบให้ แต่ถ้าคำถามไหนที่นาไม่สามารถให้คำตอบได้ ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับในคลิปนี้สวัสดีค่ะ